วันนี้นะครับผมจะมีแอปพลิเคชันมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มีแอปนะครับ แอปสินเชื่อเงินสดรวดเร็วนะครับ มานำเสนอนะครับ นี่นะครับแอป ตัวบนสุดนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหา ดาวน์โหลดดูได้นะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เข้าไปนะครับ นี่แล้วผมก็จะกดเข้ามานะครับ เขาจะบอกว่าเป็นสินเชื่อเงินสดรวดเร็วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วน รายละเอียดนะครับ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับ เลื่อนลงมาดูได้นะครับ แล้วกดดูนะครับรูปภาพนี่ครับ เขาจะบอกว่ามี ทำการกู้ยืมเงินครับ ง่ายขึ้นครับ แล้วก็มีเลือกวงเงินครับ 6,000 ถึง 18,000 นะครับ แล้ววิธีการใช้คืนครับ 7 วันถึง 14 วันครับ แล้วก็มี ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่ว่าเราจะต้องกรอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีแต่ละหน้าครับ แล้วก็มีวิธีการชำระหนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองไปอ่านคอมเมนต์ดูบ้างนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆลองสามารถ ลองเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ได้นะครับ ครับ เอกสารไม่ยุ่งยากกู้อนุมัติครั้งแรกครับ นี่ครับ เขาจะมีคนที่มาคอมเมนต์ครับ เอกสารไม่ยุ่งยากกู้ครั้งแรกรออนุมัติค่ะ ผมว่าก็ช่วยยามจำเป็นได้ดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหา อ่านดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในตัวแอปเลยนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ นี่ครับ อันดับแรกนะครับที่เข้ามานะครับ เขาก็จะให้ใส่นะครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่เบอร์โทรของเราก่อนนะครับ เพื่อล็อกอินนะครับ ใส่เบอร์โทรแล้วเขาก็จะส่งเลขครับเขาเรียกเลขหมายเลขOTP นะครับ เพื่อยืนยันครับ เบอร์โทรนะครับ เราก็ใส่ไปเสร็จ พอกรอกเข้ามานะครับ เขาก็จะมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ ให้เรา เลือกที่นี่นะครับ รับรองครับ เขาจะเด้งขึ้นเข้าไปหน้านี้เลยครับ นี่นะครับ กดคำว่านี่ครับ รับรองนี่นะครับ พอเรากดอันนี้เสร็จแล้วนะครับ พอเรากดเข้าไปรับรองเนี่ยครับ เขาก็จะให้เรานี่ครับ ก็จะมีใส่ทั้งหมดนะครับ ใส่ทั้งหมดก็คือ มีบัตรประชาชนนี่นะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวก็พวก ชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่ทำงานอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเบอร์โทรติดต่อฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ข้อมูลงานครับ นี่ครับ เราทำงานที่ไหนอะไร ชื่อบริษัทที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องกรอกไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูสักอันนะครับไอ้ที่บัตรประชาชนนี่ครับอันแรกที่เราต้องกรอกนะครับ เขาก็จะมีชื่อนะครับชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ โปรดเลือกวันเกิดนะครับ นี่ครับแล้วก็เพศชายเพศหญิงนะครับ นี่นะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เขาก็จะให้ นี่นะครับ สแกนบัตรประชาชนนะครับรูปถ่ายบัตรประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ลองไปกรอกให้ครบดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วเขาจะบอกนะครับ มี พอกรอกพวกนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็รอลงนามสัญญานะครับก็คือน่าจะเป็นรอสัญญานะครับแล้วก็ รอพิจารณานะครับแล้วก็ รอสินเชื่อนะครับแล้วก็สินเชื่อประสบความสำเร็จนี่ก็คือเขาจะโอนเงินเข้ามาให้แล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมจะกดเข้าไปอีก อันนึงนะครับนี่ครับก็คือรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะครับ อันนี้นะครับเขาจะมีบอกนะครับ สินเชื่อของเราตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้ขอนะครับก็มีศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ศูนย์ช่วยเหลือก็มีนี่ครับเขาก็จะมีให้เลือกอ่านครับการชำระคืนที่ปลอดภัยนะครับอะไรเงี้ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ นโยบายความเป็นส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ เขาก็จะมี บอกหลายอย่างนะครับเพื่อนๆก็ลองไป ดาวน์โหลดแล้วเพื่อนๆก็อยากจะลองสมัครก็ สามารถ ไปสมัครได้นะก็ยังไงนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่ใช่นายหน้านะครับผมแค่เป็นคนรีวิวแอปนะครับ ก็คือไม่ต้องสอบถามมาทางผมนะครับผมไม่ได้เป็นคนให้กู้เงินนะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปสมัครลองดาวน์โหลดมาดูได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ให้ใช้เงินอย่างประหยัดนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปกู้เลยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆนะชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับกด Subscribe นะครับกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิป ต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ